สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาในเกมฝึกดาบกันนะครับทุกคนจนกว่าจะไปหนึ่งดาบเลเวลทองแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ควรจะมีไอ้พวกเด็กเลงมานะครับมาฆ่าเรานะครับ ทุกคนแต่เราต้องระวังไว้ อย่านะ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  ผมมีดาบนะจ๊ะ ฝึกก่อนโอเคดาบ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  เกมนี้มีการเกิดใหม่ไหมไม่มี มาดิมาดิโอ้ย มา เกมนี้มีรับของขวัญนะ ชิป อือหือมีใครอยู่ข้างนอกบ้างไหม ดิ คนนี้ใช่ไหม มาดิมาเออ มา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 ฝึกมาฝึกก่อน จึ๊บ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  จีดาบ นั่นแหละ เดี๋ยว ต่อสู้แป๊บ เดี๋ยวนะ
แร่ แร่บน
หมดลง พอขายของไหม เฮ้ย เดี๋ยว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 
ไม่ได้
ไม่ฟันอะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้ยมีมีรังสีด้วยอ่ะดาบอ่ะ
ใช่
ไม่ฟันอะไรอ่ะดาบเนี่ย
มาฝึกกัน ฝึกกันต่อ ใครมาตรงนี้โดนทิ่มแน่ ไปหาคนที่อยู่ข้างนอกกัน นู่นไง เอื้อ ต้องทำใหม่ที่เรายากหมดเลย คือ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เอ้ย ใช้ทางลัดเลย โอเค ต่อต่อต่อ ฝึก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  ฝึกจึ๊บ ต้องใช้ชนะเราเรามีเยอะกว่า จึ๊บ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  ใกล้จะถึงดาบตัดไพ่แล้ว อีกสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่ สาม สองหนึ่ง ว้า มาดิ ฝึกก่อน โอ้ ไปไปต่อต่อต่อ มานี่มาดิมาดิ มาดิ เออ เราอยู่ในกรอบดีเราจะไม่ตาย โอเค เดี๋ยวนะทุกคนวันนี้ผมสามารถนอนดึกได้เฮ้ ผมก็ลุก สองทุ่มครึ่งนะครับ นิ นิจา นินจา เฮ้ยมันเกิดใหม่ได้เหรอ ซื้อเกิดใหม่อัตโนมัติ มีเงิน ต่อต่อต่อ มีดาบต่อไปเนี่ยข้ามดาบต่อไปได้ไหม การเกิดใหม่
นานไหมเนี่ย ปกติ ทำคลิป
แล้วการ
เดี๋ยวจะได้ดูไปลงพรุ่งนี้เลย
ทำไมไม่ลงคลิปเขาอ่ะ
เดี๋ยวนะกัน เดี๋ยวแล้วมัน
น้องยินมันทำให้แต่ว่า
แล้วมันจะดูได้ไงเนี่ย
อยาก
ว่าเราเกิดเท่าไหร่เนี่ย
อยากพากเอง
การเกิดใหม่
ไม่มีลิขสิทธิ์
เออจังเถอะแล้วมันแล้วอันนี้มันก็จะ กด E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 
แม่ดี
จึบจึบจึบ
น่าจะทำคลิปแบบนี้ให้กินบ้างดีกว่า เห็นไหมพ่อ
ลงไหนมันได้ลงเออไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้มันจะลง
ต่อ
ภาคเสียง
เออ ตรงนี้ พลังพลัง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยแล้วเราจะไปยังไงเนี่ยกระโดดตัวหินแล้วก็เจอเจออะไรเนี่ยเออ นี่ไงใครขึ้นมาเหมือนผมได้บ้าง บ้าง มา เฮ้ย ต่อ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  ไปขึ้นมาตรงนี้มันผม ครับ เดี๋ยวผมจะไม่ให้ดูวิธีนะ โอเคเล่นเลย จึ๊บใคร ทุกคนเข้าแบบนี้มาแล้วก็ มายืนอยู่ตรงนี้ถ้าใครยืนมาอยู่ตรงนี้ได้ คนนั้นจะได้ชนะไปเลย มาดาบกาแล็กซี่แหละ คือดาบกิชกิช ต่อดูยูเกิดใหม่เท่าไหร่แล้วไปดูก่อน ไปดูก่อนการเกิดใหม่เท่าไหร่แล้ว เกมนี้มี อี พี สองด้วยนะแบ่งเป็นคนละโลกนะครับทุกคน ทุกคนเมื่อกี้แม่ผมฟังเลย
ทุกคนอยากฟังเสียงหอมแก้ม ขนาดอายุแค่นี้ยังไม่ยอมให้แม่หอมเลยค่ะท่านผู้ชม
จึบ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  จึบ กับ
อายุแค่นี้ยังไม่ให้แม่หอมเลยท่านผู้ชม
ห้าสิบหกวิ อืมอืมอืมงวด แกรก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  แกรกแกรก แกรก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  แกรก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  ไป คือมาหนวดไหนก็ได้นะครับ นี่ ไปสุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่า เลี้ยงสัตว์เลี้ยง สุ่มสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์ เฮ้ย อือหือ เกินไปก่อน เดียว เหลือหลักสิบแล้วไม่ใช่หลักร้อย หลักพันปะ พันนี่ไง พัน พัน แสน อืม แบ่งกันคนละโลกนะครับ ก็เป็น อี พี นะ ต่อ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  ทำลายบูด ไม่ได้บูด
แล้วทำไมไม่พูดอ่ะ
แห้งแหละ
วันนี้กิน ยายแนนบอก กินบะหมี่นะ ซื้อบะหมี่ให้กินกันใช่ไหมคนละห่อ ใช่ไหมลูก
ใช่ เอาไม่รู้ว่าหนวดมัน นะครับ กับ มองว่า นี่นั่นก็ได้แบบ มา <coughs> โอเคนะครับงั้นตอนนี้เราจะ ได้เป็นเก้าหลอสิบแล้วนะครับ งั้นวันนี้จะจบไปก่อนนะครับทุกคน บายบายเอื้อ นะครับทุกคนบ๊ายบาย